สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาดู ไอเดียนะครับเรื่องของการ setup ระบบ กล่อง OB นะครับสำหรับการสตรีมมิ่งสัญญาณ ภาพและเสียงนะครับผ่าน Facebook Live YouTube นะครับหรือว่าเป็นระบบ OB ในห้องประชุมนะครับเราจะแพ็คทุกอย่างนะครับรวมอยู่ใน กล่อง เคสพลาสติกเคสนี้นะครับ เดี๋ยว ตัวไหนที่ ผมอธิบายผมก็จะแจ้งราคาเบื้องต้นนะครับ ตัวกล่องเคสเนี่ยราคา เก้าร้อย บาทนะครับสั่งใน Shopee Lazada นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่สุดนะครับเป็น เอ บี เอส ของสั่ง Shopee นะครับแต่ว่าส่งมาจากจีนนะครับคุณภาพดีทีเดียวนะครับผมใช้มา สาม กล่องละนะครับมีหูล็อก ส่วน ตัว Hot Shoe Mount นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับราคา สองร้อย บาท นะครับใน Shopee Lazada เช่นเดียวกันนะครับยึดเข้าไปตรงนี้นะครับ กล่องก็จะแข็งแรงนะครับ ทุกอย่างก็จะแพ็คอยู่ในนี้นะครับ เมื่อเราเปิดกล่องขึ้นมานะครับเราก็จะเห็น จอภาพนะครับจอนี้ก็ราคาประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือพันกว่าบาทเนี่ยแหละแล้วแต่ช่วงนะครับ คีย์บอร์ดนะครับตัวนี้เจ็ดร้อยนะครับของ Ugreen นะครับเป็นบลูทูธบลูทูธคีย์บอร์ด นะครับเปิดปิดจากฟังก์ชันนี้ได้เลย เมาส์นะครับเมาส์ก็ราคาห้าร้อยบาทนะครับของ Ugreen เช่นเดียวกัน นะครับเป็นบลูทูธทั้งหมดนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นพวกสายสัญญาณต่างๆนะครับ ด้านนี้จะมีสายออกมาทั้งหมดสามเส้นนะครับเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ โดยแต่ละเส้นนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ mark ไว้นะครับว่าเป็น เอาไว้ต่อสำหรับ Camera หนึ่ง Camera สอง แล้วก็มอนิเตอร์นะครับมีสามพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ซึ่งปลายของมันเนี่ยก็จะมาผูกกับตัว switcher ตัวเล็กตัวนี้นะครับ นี่คือ switcher GoStream เอ็ม ทู นะครับ สวิตช์ระหว่าง Source หนึ่ง Source สอง นะครับเป็นระบบ switcher สองกล้องนะครับตัดสลับ มีฟังก์ชัน พี ทู พี นะครับ เดี๋ยวเราดูภาพกันนะครับแล้วก็ มี Type C ต่อไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับซึ่งเป็นพระเอกของงานนี้ ก็คือเครื่อง Mac mini ตัวนี้นะครับ เป็น Mac mini m4 นะครับรุ่นเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบหก จิก แรม สิบหก นะครับ ซี พี ยู เป็น Apple Silicon เอ็ม สี่ นะครับตัวนี้ตัวแรงเลย นะครับตัวเล็กนิดเดียว นะครับอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวมิกเซอร์นะครับเป็น Digital Mixer ของ Behringer นะครับรุ่น Flow แปด นะครับตัวนี้ได้มาราคา ช่วงที่มันลด สี่พัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงสายสัญญาณต่างๆนะครับมี Hub ยู เอส บี Type C นะครับเดี๋ยวเราจะมี rack มาปิดตรงนี้ไว้นะครับเพื่อให้มันวางได้อย่างสวยงาม Flow ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกอย่างจะอยู่ในกล่องนี้เห็นไหมครับพอกางมาของก็จะกระจายกันอยู่แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับการใช้งานเราก็จะเสียบแค่ power cord ของ Mac mini เครื่องนี้นะครับจุดเดียว นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กเดียวนี้นะครับ ไฟก็จะมาจ่ายให้กับ Mac mini ทีนี้นะครับปัญหาระดับโลกของ Mac mini m4 ก็คือปุ่มเปิดมันอยู่ข้างล่างนะครับ ผมก็เลยต้องเจาะรูข้างล่างแล้วก็มือสอดเข้าไปเพื่อที่จะกดเปิด เครื่องก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ Switcher ติดนะครับ Mixer ติด แล้วก็ Mac ขึ้นมาพร้อมใช้งาน โอเคบูตขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ระบบเราก็จะพร้อมสำหรับการ setup เราก็เปิดโปรแกรม โอ บี เอส ขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เร็วใช้ได้เลย นะครับโหลดขึ้นมาแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็จะมาลองต่อสัญญาณภาพนะครับจากกล้องเข้ามาดู นะครับโดยที่ผมจะเอา Camera หนึ่ง อ่า Camera หนึ่งตัวนี้นะครับเป็นกล้องนะครับ ส่วน Camera สองผมจะให้มันเป็น คอมพิวเตอร์ นะครับ ก็ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ out ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดกล้องขึ้นมา โอเคภาพจากกล้องก็จะออกสัญญาณตัวนี้นะครับแล้วก็ผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ มาเข้าเป็น Input ที่สองไอ้ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ set Camera เป็น Go Stream นะครับ โอเคก็จะได้ภาพจากกล้องขึ้นมาตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ส่วนซอสที่สองนะครับผมจะต่อกับเครื่อง Macintosh นะครับเป็น คอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนะครับเอาไว้เคสเป็นเคสเปิด Present โอเคนะครับ เปิด Compresentation ให้มัน แล้วก็หาตัว dongle เปลี่ยนจาก Type C เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็เสียบเป็น Camera สอง ตัวนี้ โอเค เพราะฉะนั้นซอสที่สองก็จะต่อจากคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ผ่าน Type C แปลงเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ มาเข้าเป็นซอสที่สองนะครับ เวลาเราตัดสลับก็จะสามารถสลับหนึ่งกับสองนะครับ ผ่านการกดปุ่มนี้ได้เลย ตัวนี้นะครับ หนึ่งหรือสอง นี่คือภาพจากซอสหนึ่งคือกล้องตัวนี้นะครับ ซอสสอง คือคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ นะครับ หรือเราจะกดจากตรงกลางนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับฟังก์ชัน พี ทู พี นะครับก็จะเอา ปกตินะครับเราก็จะรันซอสสองเป็น Presentation ใช่ไหมครับซอสหนึ่งก็ ให้มาอยู่มุมล่างขวาปึ้งนะครับ ก็จะเป็น Overlay นะครับเป็น พี ทู พี Picture to Picture ระหว่าง Presentation นะครับกับกล้องวิทยากร นะครับเลือกมุมได้สี่มุมนะครับล่างขวาล่างซ้ายบนขวาบนซ้ายนะครับต้องการให้มันย่อลงก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับเพื่อให้มันเล็กพอที่จะไม่บังสไลด์ นะครับกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ทำงานได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็รวดเร็วดีนะครับ สมมุตินะครับเราเปลี่ยนสไลด์ปุ๊บนะครับ นี่ภาพก็จะออกแบบนี้นะครับ นี่คือฟังก์ชันของ Switch นะครับ ส่วนเรื่องเสียงนะครับก็สามารถที่จะ control ผ่าน ตัว Flow แปด นี้ได้เลยนะครับ Input มาเป็น แบบเอ่อ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแล้วก็ แบบ ที่เป็นตัวแปลงนะครับเป็นเอ่อ Combo Jack นะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ซอสนะครับเอาไปประยุกต์ใช้กับวงดนตรีเล็กๆได้นะครับที่สำคัญมันมี มันเป็น digital mixer เนาะมันก็เลยเชื่อมกับสมาร์ทโฟนได้ทำให้เราสามารถควบคุม control ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผ่านตัวแอปพลิเคชัน นะครับ Flow แปด นะครับบนแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลย รวมถึงสามารถ control จาก Physical Button พวกนี้นะครับในการ control ต่างๆนี่คือฟังก์ชันและฟีเจอร์ของระบบ Setup OB Live Stream นะครับโดยใช้ คอมพิวเตอร์เครื่องเล็กๆอย่าง Mac mini m four แล้วก็ Digital Mixer นะครับรุ่นราคาประหยัด บึ๊บบึ๊บบึ๊บอ่าตัวนี้ สามพัน นะครับ สองพัน กว่าบาท สองพันแปดร้อย ตัวนี้ สี่พัน เกือบ ห้าพัน ตัวนี้ สองหมื่น นะครับ ราคารวมๆก็จะประมาณนี้คละๆกันไป ทีนี้เวลาเราปิดนะครับก็ง่ายมากนะครับแล้วก็ shutdown เครื่องนะครับ ปุ้ง คอมพิวเตอร์ก็ปิดนะครับ ปิดกล้อง เพราะฉะนั้น อุปกรณ์ โอ บี เราก็จะยิ่งเล็กลงไปอีกนะครับ จะมีแค่ตัวกล้องขาตั้งกล้อง นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลจะอยู่ในกล่องนี้ทั้งหมดนะครับ นี่ต่อออกปุ๊บนะครับ ก็เก็บนะครับ ม้วนมาไว้ฝั่งนี้ ถอดปลั๊กปึ้ง ม้วนนะครับ ตัวนี้ก็ม้วน ม้วนสายเป็นโค้งๆแบบนี้นะครับ โอเค ทุกอย่างก็จะถูกวาง ในที่ที่มันควรจะอยู่นะครับ เมาส์ อ่ะ ปิดบลูทูธก่อน ชึบ จะได้ไม่เปลืองแบต ชึบ ตัวนี้ก็ปิดบลูทูธเช่นเดียวกัน ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สาย เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ที่ต้องใช้ ใส่เข้าไป ไว้ต่อเสียง ทุกอย่างก็จะแพ็คอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิด จบง่ายๆแบบนี้นะครับสำหรับกล่อง โอ บี ที่มีความเล็กกระทัดรัด แล้วก็ประสิทธิภาพสูง ที่สุดเท่าที่ Desktop พี ซี ขนาดไซส์มินิอย่าง Apple Mac mini m4 ที่จะรันระบบขึ้นมาได้ นี่คือความเสถียร ที่จะต้อง ผ่านการพิสูจน์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิป สวัสดีครับ